สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Abyss นะครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นตั้งแต่แรกยันได้ของชิ้นสุดท้ายชิ้นที่โหดที่สุดนะฮะ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับ part นี้อาจจะลงทันอัปเดตหรือไม่ทันอัปเดตก็ไม่รู้นะครับ แต่ part 2ลงไม่ทันอัปเดตแน่ๆนะครับ เพราะว่าในขณะที่ผมตัดอยู่เกมกำลังอัปเดตนะครับวันเสาร์นี้เองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าการเดินทางของผมจะเป็นยังไงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เล่นในเฉพาะในส่วนที่เกมมีมาตั้งแต่แรกสิ่งที่อัปเดตมาใหม่ผมจะยังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ DDeed นะครับ ถ้าอยากได้รหัสตึงๆเทพๆนะครับก็ต้อง DDeed ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเริ่มต้นมานะครับโดยการใส่โค้ดเลย release นะฮะซึ่งตอนนี้มันมีอยู่2โค้ดนะครับแต่ในตอนที่ผมใส่มีอยู่โค้ดเดียวนะโค้ดก็จะเป็น artifact นะครับลด cooldown แล้วก็เพิ่ม speed นะครับก็ใส่เข้าไปเลย ทีนี้ก็เป็นหลักปกติเลยครับคือการ tutorial นะฮะก็คือเกมจะสอนเราเล่นนั่นเองเราก็ทำตามที่เกมบอกได้เลยนะครับซึ่งผมก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จ เริ่มต้นมาด้วยการทำ quest ของด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์จะให้เราไปหาอุปกรณ์ต่างๆนะก็ตามนี้เลยนะฮะ นี่ตรงนี้อันที่1ปึ๊บเก็บไป ร้านถังออกซิเจน นี่ เย่ก็ข้างหลังนี้ ตึ๊บ ใต้โต๊ะ อ่าฮะ กระโดดเข้าไปเก็บเป็ดด้วยสามารถ teleport ได้ไหม teleport น่าจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนหลังจากนั้นผมก็วิ่งไล่รับ quest รอบ map เลย ฮะ ไปเอาไปขายตอนนี้ quest ส่งขาเคน quest เสร็จแล้วพอดีโอเคส่งเสร็จแล้วก็รับมาใหม่ yes แล้วก็ ขายปลาที่เราได้มาทั้งหมดครับเอาไปซื้อของเรามีเท่าไหร่ละ400ซื้อเป็นชั่วโมงก่อนแล้วกันตรงนี้เรามีกี่ดาวแล้ว30ดาว ซื้อของครับอันนี้ นี่ เย้ไป20 damage ครับหาปลาต่อ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำ quest ไปเรื่อยๆแล้วก็หาปลาไปเรื่อยๆนะครับตกปลาอยู่เงี้ยแหละยิงปลาเอาไปขายส่ง quest นะฮะเรื่อยๆเลยไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราจะซื้อของใหม่กันเลยดีกว่าแล้วก็ฟาร์มของเรื่อยๆครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ตกวันละ10 บาทสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ตอนนี้เงินเรามี500แล้วก็ตรงนี้ต้องเวล10ใช่ไหมเราซื้อถังออกซิเจนดีกว่า เท่าไหร่เอ่ยอันนี้425โอเคเอามาเพื่อที่จะได้แบกน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะฮะว่ายได้ไกลขึ้นแล้วก็นานขึ้นแต่ได้ทำ quest ต่อ เย่131แล้วเราก็ได้ รับเหรียญมานี่ตอนนี้เรามีกี่เหรียญแล้วมีเท่าไหร่แล้วถึง100ยัง70ใกล้แล้ว ใก <laughs> ล้ได้เผ่าใหม่แล้วทุกคนเราต้องหาเงินเพื่อที่จะไป คราฟปืนอ้าวเราลืมเปลี่ยน <laughs> เราลืมเปลี่ยนถังก็ว่าแล้วซื้อถังมาแต่ไม่เปลี่ยนว่าเอ๋ยต้องหาเงินไปเพื่อปลดล็อกไอ้นี่ ฉมวกครับจังหวะนี้เฮ้ยหัวใคร <laughs> โอ้ลูกพี่พี่ไปเอามาจากไหนวะน่ะตกใจเลยผมนึกว่าผมจะโดนกินเขาแล้วตรงนี้มีหีบสมบัติ เอามา เวล4จะเวล5แล้วทุกคน quest เราใกล้เสร็จแล้วตรงนี้ผมจำได้ว่าเขาจะให้เราหาเป็ดมาใช่ไหมแล้วก็มาคุยกับเขาเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้ยังไม่รู้เรื่อง หาเวล5ก่อนเราจะได้รับ quest สักทีเลเวล5แล้วเอา quest ไปส่งได้ quest ของใครเอ่ยเลเวล5น่าจะ quest ของคนนี้นี่ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ขายปลา ตอนนี้เรามี466ครับแล้วก็สามารถเคลมได้อีก มี quest ใหม่มาแล้วก็มี นี่บวกออกซิเจน 6% กล้วย speed damage อันนี้ speed บวก2อ๋ออันนี้บวก speed นิดเดียวแซนเดิมก่อนต้องเวล10เลยครับถึงจะปลดล็อกช่องที่2เวล20ปลดล็อกช่องที่3นั่นเองเดี๋ยวผมหาตังค์แป๊บนึงแล้วกันกลับมาอีกรอบไหมครับตอนนี้เรามีเงินอยู่1,000 1 บาท 1,000 1,000 4 1,000อันไหนนะอันนี้ป่ะ อันนี้1,050ครับแล้วก็เราไปปลดล็อกไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนตัวหินนู่นเราได้มา2อันหลังๆเริ่มไม่ค่อยเจอ <laughs> หลังๆตกนี่แทบไม่เจอเลยอะไรแรกๆเจอจริง นี่แล้วก็ปล่อยไปครับเราขาดอีก3เพราะว่ามันอันเมื่อกี้ที่เราใส่ไปเดี๋ยวมันจะนับ2นะฮะแล้วก็ตรงนี้ quest ของคาเคนเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยยัด quest เข้าไปเย่แล้วก็เหมือนเดิมครับรับ quest เข้ามาใหม่เรียบร้อยมี quest เข้ามาฮะอันนี้ 1,250 นะครับส่วนอันข้างนอกน่าจะ 2,000 ป่ะหรือ 4,000 2,000 2,800 ฮะ quest ใหม่มาแล้วก็ได้อันนี้เข้ามาเพิ่มนี่บวกออกซิเจนโอ้ยอันนี้โอ้โหระดับ legendary นี่ใส่เข้าไปเลยฮะที่เราเพิ่งไปปลดมาเมื่อกี้อันนี้ move ก่อนฮะใส่ระดับ legendary เข้าไปส่วนฉมวกใส่อันนี้เข้าไปฮะนี่อ่ะไปทำ quest แล้วก็หาเงินต่อครับเดี๋ยวเราจะโอ้โหแป๊บนึงตัวเบ้อเร่อเลยปลาปักกระเป้าครับนี่ตัวใหญ่มากโอ้โหแล้วดิ้น เรียบร้อยได้ เราใกล้เวล10แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะหาเงินกันต่อไปนะครับในการตกปลาเรื่อยๆแล้วก็ส่ง quest นะฮะ เรียบร้อย quest เสร็จครับผมเอา quest มาส่งเหมือนเดิมรอบนี้นะเราน่าจะได้ถังออกซิเจนใหม่นะฮะและต่อไปเราน่าจะต้องเก็บเงินยาวๆเลยเพราะว่าถังออกซิเจนอันใหม่อันสุดท้ายนะครับแล้วก็ฉมวกอันสุดท้ายต้องใช้เงินอย่างละประมาณ 2,000 เลยนะมอสซี่เราได้มาแล้ว3ลูกใส่เข้าไปยัดเข้าไป yeah open 3 อันเลยลูกเพ่แล้วก็ได้ปลามาเมื่อกี้ใช่ไหมปลา quest เอามาขายครับรับ quest ด้วยรับ quest ด้วยไปเรียบร้อยอ่ะอันนี้ก็คือกล่องสมบัตินะครับที่เราจะสามารถเจอได้ตาม map นะใต้ท้องทะเลเมื่อกี้ผมก็เจอมาแล้วก็เวลาเปิดนะครับมีโอกาสได้เจ้าตัวของดาวเพื่อมาสุ่มเผ่าด้วยแล้วตอนนี้ผมมี150ดาวไงจัดไป1กระเบื้องขอแบบตึงๆหน่อย ชิบหาย หลังจากนี้เก็บเงินครับประมาณ 4,000 เดี๋ยวเรามาเติมออกซิเจนกับเติมฉมวกกันแล้วเราจะออกเดินทางไปแผนที่อื่นนะครับใช่ไหมผมจะยิงยาวเลยกัน 2,000 อ่ะนะก็คือเดี๋ยวจะข้ามอันนี้ไปเลยเราไปเอาฉมวกดีกว่าทุกคนเราจะ พี่ครับปล่อยผมไป <laughs> เราไปเอาฉมวกดีกว่าส่วนถังออกซิเจนเดี๋ยวเราเก็บยาวเลยให้ได้ 2,000 แล้วค่อยมาซื้อถังใหญ่สุดนะครับเก็บเงินครับอย่างละ 2,000 กว่าบาทก็เก็บประมาณ 5,000 เราค่อยกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งไปลุย เรียบมาลอยว้าวตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ที่ 5,029 ครับแล้วก็ เราส่ง quest ได้ด้วยส่ง quest แล้วก็รับ quest มาเพิ่มครับเรายังไม่ได้ไปส่งมอสซี่เลยเนี่ยจริงๆไอตัวนี้มันมี quest อีกนะเราได้กุญแจมาเอาไปเปิดที่ไหนวะทีนี้พอรับ quest ที่เหลือก็ขายปลานะฮะเย้ มีกุญแจแล้วแล้วก็นี่ครับรับตรงนี้ได้ด้วยรับได้อีกมีปลดล็อกอันต่อไปแล้วนะฮะนี่ดีกว่า speed บวก damage เฮ้ย damage อันนี้ damage มันลดไม่เอาไม่ใส่ใส่เป็นอันนี้ดีกว่าเลเวล10แล้วใส่ช่อง2ได้ส่วนเลเวลต่อไปต้องช่องที่ ส่วนช่องที่3ต้องเลเวล20ส่ง quest ครับคนนี้ได้เป็นพันเลยโอ้แล้วก็รับ quest ต่อไปเก็บปลดล็อกมา open ฮะเหลือเงิน 7,000 ครับเอามาซื้อถังออกซิเจนอันใหญ่สุดนี่อันนี้เลย ซื้อเข้ามา นี่ออกซิเจน110ขึ้นลงดำเขาเรียกว่าลงลึกได้ถึง180เมตรนะครับความไว เขาเรียกว่าอะไร22ต่อวิความไวเหรอแล้วก็รับน้ำหนักได้70ประมาณนี้ส่วนฉมวกนี่ข้างในฮะมีแมวด้วยตรงนี้ นี่ จัดมา damage 55นะครับ cooldown อยู่ 2.4 ตรงนั้นมีเรือดำน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปดูกันผมจำได้ว่ามันมี quest ตรงนั้นได้ star shard มาครับได้ดาวมาเย่เปิดปั๊บ ไปตรงนั้นมีเรือดำน้ำแล้วก็มีหีบสมบัติเปิดมาตรงนี้ฮะจะมี คนขายเรืออยู่ซึ่งมันยังไม่เปิดเราต้องทำ quest ให้เขาก่อนเอากล่องไปให้ใครเอากล่องไปให้เฮนรี่ฮะตอนนี้เราจะออกซิเจนเราจะหมดโอ้ย หน้าซีดเลย
ไม่ไหวแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วเอ้ย เอ้า <laughs> มันถึงแล้ว ได้มาอีกสุ่มได้มายังครับผมอยากสุ่มใหม่แล้วสุ่มได้ไหมฮะจัดไป ขอตึงๆ ขี้เราต้องหากล่องสมบัติแล้วกลายเป็นขี้เฉยตอนนี้ผมมีกุญแจนะแต่เดี๋ยวจะไปดูอ๋อนี่ไงกุญแจดอกนี้นะครับเราจะต้องทำ quest คาเคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะให้กุญแจเรามานะครับ S อะไรพวกเนี้ยใส่เข้าไปเย้ เติมออกซิเจน50หน่อยใส่เข้าไป เต็มเมะปลดล็อกเร็วๆลูกเพ่แล้วก็ open ได้อะไรเอ่ยโอ้100 star shard 10 star shard ครับว้าวโคตรดีขอบคุณครับเรือดำน้ำเราอยู่ไหนเอ่ย <laughs> หาเรือดำน้ำไม่เจออีกแล้วเดี๋ยวเราจะสุ่มใหม่ผมไม่อยากเป็นขี้ครับทุกคนผมไม่อยากเป็นขี้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้พี่เผาแองเจิล เกินพี่กระดวงเกินเผาแองเจิลหายากสุดเลยนะครับนี่อ่ะสุ่มอีกที พี่ครับผมมาส่ง quest แล้วครับพี่โอ้ข้างหลังมีเป็ดครับ แล้วก็ต้องมี quest อีกใช่ไหมว่าแล้วเพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกครับข้างหลัง <laughs> หลังจากนั้นผมก็ไล่ส่งกล่องรัวๆเลยจนกว่าจะส่งไม่ได้นะครับ โอ้ สบายใจนี่ไงจุด teleport เย่ เราปลดล็อกแล้ว นี่ครับ17,000อันนี้ 17,000ครับเย้ อ๋อติดตั้งระเบิดน่าจะเอาไว้บึ้มปลายักษ์และถังออกซิเจนขั้นต่อไปที่เราจะต้องหานี่คืออยู่ไหนตรงนั้นมีประตูนะครับแต่เหมือนจะต้องทำ quest เดี๋ยวเราเก็บเงินแล้วก็กลับไปทำ quest ของโลกเก่าก่อนละกันนะครับโอเคเดี๋ยวเก็บเงินครับไป <sighs> เหนื่อยมากๆกับเกมนี้ <laughs> ผมตายบ่อยอะ จะจมน้ำตาย <laughs> ตอนนี้ผมมี 7,900 ครับแล้วก็ไปรับเบสเตอรี่มาผมสุ่มธรรมดาก่อนละกันเพราะว่าอันละ400มันค่อนข้างที่จะโหดเกินไปสุ่มอันละ100ก่อนละกัน3ครั้งเพื่อจะได้ของดี ดีไหมอ่ะดีปะล่ะ ไอ้แต่มันมีการันตีอยู่ ดีปะล่ะ 50% ก็ออกรวดเลย 9,300 ครับเดี๋ยวเรา warp ไปซื้อของที่นู่นดีกว่านะแล้วก็ในเรื่องของ quest ของคาเคนนะครับหมดเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้ใช่ไหมที่เขาขายของใช่ครับใช่นี่เรือเท่าไหร่นะ 5,000 เราเอาเรือก่อนไหมทุกคนผมว่าเรือก่อนเพราะว่าตอนนี้เราขับลำบากมากเลยเอาเรือมาก่อนครับแล้วเราต้องกลับไปใช่ฮะเราต้องกลับเข้าไป เปลี่ยนเรือข้างในถึงแล้วจ้าเกือบตายแล้วอ่ะเปลี่ยนเรือฮะนี่จะตกปลาแถวนี้ครับ กลับมาในอีก 2 วันนะครับ ผมหายไปเพราะว่าผมป่วยในชีวิตจริงตอนนี้ก็ยังไม่หายนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้มีเงิน 24,000 แล้ว และอีกอย่างผมไปซื้อฉมวกอันนี้มา คือถามว่าเล่นไหมเล่นนะครับ แต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าเสียงไม่ไหวจริงๆ แล้วผมก็เล่นไปแป๊บเดียวนะฮะ ลืมอัดคลิปด้วย ไอตอนซื้อฉมวกนี้ตอนแรกกะว่าจะอัดคลิปแล้วมาพากย์ทีหลัง แต่ <laughs> ลืมกดอัดนะครับ ตอนนั้นเสียงไม่ไหวมากๆ ตอนนี้เรามีเงิน 24,000นะครับ แล้วก็ทำ quest ใหม่ มี quest เดี๋ยวเรายังไม่ได้ส่ง quest เลย มาซื้อฉมวกอันนี้ฮะ 17,000ซื้อไปเลย จริงๆผมโดนฉลามแถวนี้กัดด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เบ็ดอันไหนในการล่าฉลาม ผมเรียกว่าเบ็ดทำไม แล้วก็สุ่มเผ่า เรามีเท่าไหร่ละ ผมลืมละ เรามี 200 ครับ สุ่มไปต่อ Uncommon ได้ fish ได้ rare เย่ปลาปากกระเป้านะครับ ขาดอีก 5 เราถึงจะสุ่มต่อไปได้ ผมอยากได้ Legendary Up อะคือตอนนี้เรือเราค่อนข้างที่จะดีแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปซื้อเรือที่ไหนต่ออีกนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ กด G ดูกระเป๋า ผมมีอันนี้อยู่ 25 อันแล้วนะทุกคน ไอตัวแคคตัสอันเนี้ย 25 อันแล้วอ่ะฮะ โอเค เข้ามาดูในนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเรือขั้นถัดไปนี่หาจากไหนนะ นี่ไงเรือ 40,000 ไอ้บ้า แล้วมีพี่คนนี้ โอ้ ข้างหลังมีเป็ดด้วย อ๋อ คุยไม่ได้ฮะ เก็บเป็ดไป เราต้องหาเงิน 40,000 มาตรงนี้ฮะ ผมว่าเรือเนี้ยเสร็จแล้วก็น่าจะไปอีกเกาะหนึ่งได้อีกแมปหนึ่งได้นะครับ ตอนนี้น่าจะสุดทางแล้วไปมองไปไม่มีอะไรแล้วฮะ น่าจะสุดทางไปแล้ว ปลาล้านปีเหรอ ยิงไม่เข้าด้วยฮะ โอเค ได้แล้ว ปลาอะไรก็ไม่รู้ เย่ cave fish อ๋อ โอเค ค่อนข้างเซ็งเลยครับที่ขายปลามันขายได้แต่โลก map แรก โลกแรก ในจุดแรกที่เราเกิดนะครับ ตรงนี้ไม่มีให้ขายใช่ไหม เราก็ต้อง teleport ไป teleport มานะฮะ teleport ไปขายปลาฮะ แล้วเดี๋ยวเราหาตังยาวๆอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เวล 20 แล้วใช่ไหม ผมสามารถใส่อันที่ 3 ได้แล้วนี่ฮะ มาตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย 25 อัน ใช้เงิน 6,000 นะครับ 1 ชั่วโมง 15 นาที จัดไปพี่ชาย อ่ะ สุ่มเผ่าอีกรอบครับ <laughs> สุ่มไม่หยุดอ่ะ โอ้โห สุดยอดจริง เรายังไม่เจอปลาเยอะเลยนะ ฉลามผมก็ยังตกไม่ได้ อ่ะ เราไปทำ quest ไอ้นี่ก่อนละกันนะครับ quest เครื่องบิน เรือเครื่องบินตรงนั้น ไม่รู้ว่าเรือเครื่องบินนี่มันเร็วขนาดไหน แล้วก็มานั่งคุยกับมันจนออกซิเจนหมด <laughs> ดูดิ กดคลิกไม่ได้ด้วยนะ ต้องรอมันคุยอะแล้วเมื่อไหร่จะปลดล็อก เอ้ย อันนี้ปลดล็อกแล้วเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห 18,000 เอ้ย แต่มันแพงกว่าเรือผมนะ แต่อันนี้น่าจะ 95,000 ครับ 95,000 what the fuck เดี๋ยวเรามาซื้ออันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย แต่ผมว่าผมไป เก็บเงินเพื่อไอซื้อไอเรือนั้นเลยดีกว่า 40,000 ใช่ไหมตอบโจทย์เดี๋ยวเราค่อยมาทำเครื่องบินอีกทีเดี๋ยวฟาร์มเงินรัวๆครับ คือโซนใหม่อ่ะฟาร์มไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะฟาร์มประมาณ2ชั่วโมงอ่ะผมฟาร์มประมาณ2ชั่วโมงผมได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อเรือกันเลยเย่เข้ามา โอ้มันไม่ให้เข้าตรงนี้ด้วย มาแล้วจ้า 40,500 อันนู้นร้อยเท่าไหร่180 200เอานี้แหละไป 40,000 ครับมาแล้วเย่ตังหมดตูด <laughs> ต้องฟาร์มใหม่เกลเดี๋ยวผมจะลองไปเกาะใหม่ดูนะไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่า ลองไปเกาะใหม่ครับเกาะสุดท้าย ก่อนที่จะอัปเดต โอ้โหลึกมากเข้ามาแล้วเย่แล้วมีเป็ดครับโอ้เป็ดมันอยู่ไกลมากๆก็เลยมี quest ให้เรา quest เต็มไปหมดเลยไม่ได้ส่งด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยไล่ส่งอีกทีหนึ่งผมว่าตรงนี้ไม่น่าใช่นะตรงนี้ไม่น่าใช่ที่พักเรานะ อ๋อนี่ไง อยู่ข้างหน้าเลย ตรงนี้ครับไปเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็มีแมวครับตรงนี้แมวทำอะไรเอ่ยลูมิโอ้ 47,000 ครับอันนี้รับ quest แมวมาอันนี้ถังออกซิเจน 57,000 โอ้เครื่องบินน่าจะแพงสุดครับโอ้ลุงนี้ผมมาซื้ออันนี้เลยดีกว่าเอ้ยแต่เราก็จะขับเรือมาไม่ถึงโอ้มี quest เยอะมากผมอาจจะไล่ทำไม่หมดนะครับอาจจะแบบว่าซื้อถึงอันสุดท้ายก็พอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอัปเดตแล้วเดี๋ยวไม่ทันวางวน น่าจะเข้าไม่ได้หรือเปล่านั่นจริงด้วยแล้วต้องทำ quest ตรงนี้ก่อนถึงจะเปิดได้ครับไปตกปลาแถวนี้ก่อนนะครับเพื่อเก็บเงิน อ่ะเก็บเงินยาวๆครับ เอาให้ได้สัก 90,000 แล้วกันเดี๋ยวผมไปทำเครื่องบินเลยเอาชั่วโมงอันนี้ 47,000 เริ่มท้อแล้วเห็นราคาแล้วเริ่มท้อแล้วสู้ๆไป อ่ะกลับมานะครับในวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะทุกคนผมใช้เวลาหลายวันนะคือจริงๆถ้าเล่นแบบเล่นเอาตายก็น่าจะใช้เวลาวัน 2-3 วันนี่แหละก็ตันได้แล้วมั้งแต่ผมเล่นเล่นพักๆนะครับเพราะว่าผมเล่นนานไม่ได้ช่วงนี้นะครับ <laughs> เนี่ยมันมีธนูอันนี้ด้วยที่เราจะต้องเข้าไปซื้อเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นอันที่แพงที่สุดก็น่าจะประมาณ100,000แต่มันมีแบบเยอะมากๆเลยเยอะกว่าที่คิดนะครับแล้วตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 85,000 ผมว่าผมจะทำเรือที่เป็นเรือเครื่องบินให้เสร็จแล้วก็ซื้อเรือเครื่องบินมาใช้เลยนะครับตอนนี้เรามีเหรียญละเล่นไปเรื่อยๆฮะ450ไม่สุ่มอันนี้เลย เพื่อได้ของดี epic ว่ะ uncommon อ่ะ โอ้ลุงนี้อยู่ที่ epic ดีกว่า <laughs> แล้วก็เช่นเคยทำ quest ส่งกล่องยาวมากๆเลยอันนี้น่าเบื่อสุดๆไปเลยผมต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันเป็น quest ที่น่าเบื่อมากๆเลยอะ รับไม่ได้นะครับมันยังไม่ปลดล็อกครับผมน่าจะต้องไปซื้อลำละ 50,000 ก่อนนะสุ่มได้อีกครับหนึ่งรอบ จัดปุย แม่งวนอยู่อย่างเงี้ยแหละอ้าวตอนแรกผมซื้ออันนี้มาปะผมซื้ออันนี้มานะครับ 47,000 แล้วก็อันนี้ 57,000 ครับซึ่งข้างหลังอะถ้าเราปลดล็อกประตูไปได้นะทุกคนมันจะมีอันละแสนกว่าหรือถึง 300,000 อยู่ข้างในนั้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตรงนี้ฮะแล้วก็ฝั่งนี้เห็นว่ามีปืนกับนั่นอันนั้นน่าจะถังแก๊สอันนี้น่าจะปืนนะแต่การที่จะปลดล็อกประตูนี้ผมว่าน่าจะต้องทำ quest ของคนนี้ก่อนนี่ซึ่ง quest ของคนนี้ต้องทำอะไรเอ่ยอ๋อเอามอสมาให้เขา3อันแล้วก็อะไรนะเราจะต้องเอาอันนี้ไอ้แร่ตัวเนี้ยที่ตกได้จากปลาพวกเนี้ยมันจะได้กล่องหีบสมบัติแล้วมาเป็นอันนี้นะครับมอสนั่นแหละคล้ายๆมอสนั่นแหละก็เอาไปกระเทาะทั้งหมด2อันก่อนอื่นเลย ซื้อก่อนนะครับซื้ออันนี้ก่อนเพราะว่าเราต้องใช้แล้ว จะได้ส่ง quest ส่งของด้วย Delivery quest ของเขานะฮะก็คือตกปลาทั้งหมด3ชนิดแล้วก็ Spirit Mutate นะครับแล้วก็เอาแร่อันนี้ไปกระเทาะที่ผมให้ดูเมื่อกี้แล้วรอ10นาทีนะครับก็ละ5นาที2อันเดี๋ยวผมรอแถวๆนี้นะครับจริงๆมันมี3 quest นะถ้าผมจำไม่ผิดมี3 quest ระหว่างรอฮะไปส่ง quest ไอ้นี้ต่อ เจอหลามอีกรอบหนึ่งคน เฮ้ย เรือตรงนี้เรายังไม่เคยลงมาเลยนะเนี่ยใช่ NPC ตัวนี้เรายังไม่เคยลงมาแล้วมีอีหลามอีกตัวหนึ่งอันนี้เรายังไม่เคยรับ quest เลยเดี๋ยวรับ quest ตัวนี้ไปด้วยฮะเดี๋ยวต้องนั่งไล่ทำ quest ให้หมดทุกตัวผมว่าแต่อาจจะไม่ใช่ในคลิปนี้อ๋อน่าจะเปิดประตูข้างหลังนี้ฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ <laughs> มีประตูลับด้วยว่ะ ตรงนี้จำไว้ฮะเมื่อไหร่ครับ เย้เปิดแล้วโว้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 90,000ครับและซื้อเลยโอเค ยา ได้สักที เหนื่อยมากๆใส่เข้าไป อ๋อใส่ตอนนี้ไม่ได้อ่ะแล้วไปส่ง quest แล้วไล่ทำ quest ยาวๆเลยฮะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวขั้นถัดไปเราจะต้องเปิดประตูน้ำนั่นแล้วซึ่งตามที่ผมดูในวิกินะครับตอนนี้ tube กับ gun นี่ในวิกิตอนนี้ tube ผมใช้ไอ้เจ้าตัวเครื่องบินใช่ไหมนี่เจ้าตัวนี้ฮะ 95,000 มันมีอีกนี่ 160,000นะครับ 270,000 แล้วก็ 340,000นะครับอันนี้ก็จะคือที่เราจะต้องเปิดไปในประตูน้ำก็คือไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะอันนี้คือฉมวกครับซึ่งฉมวกเราใช้เป็นอันนี้อยู่ 47,000นะครับซึ่งอันเนี้ยน่าจะต้องเปิดไปในประตูน้ำเหมือนกันอ๋ออันนี้อยู่ quest แม่มดที่อยู่ข้างใต้ เออ ผมนึกว่ามันไม่โหดจริงๆแล้วมันโหดนะครับ 82,000 ส่วนอันต่อไปนะครับ 240,000 ถึง 230,000 เอ้ย 320,000 ครับ 240,000 นี่จะต้องหาใน ในไหนนี่ ในพ่อมดเหรอ พ่อมดจะอยู่ตรงไหนของ map วะเนี่ยโอ้แล้วมี tube ด้วย มีถังออกซิเจนด้วยครับ แล้วก็อันนี้ 300,000 หาจาก อ๋อ หาจากประตูอันนี้ต้องหาเป็ดใช่ไหม ประตูที่ต้องหาเป็ด โอเค เอาเป็นว่า part นี้นะครับ ขอพักไว้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน เพราะว่าที่เหลือน่าจะต้องใช้เวลาอีกนานนะครับ เพราะว่า part แรกก็ใช้เวลานานมากๆแล้ว ผมใช้เวลานานจริงๆฮะ เป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย เออ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็สุ่มก่อนปิดคลิปไง ออกมาเป็น ขอบคุณมาก เป็นขี้ เจอกัน part หน้าฮะ